สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ส้มล้นตลาดแตก พิธานำสสก้าวไกล ขึ้นเวทีปราศัย โค้งสุดท้าย อุ้มพิพิมพ์ อ้อนระยองคือบ้านหลังที่สอง เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ตลาดคลองถม ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมนายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และสสพรรคก้าวไกล เดินทางมาหาเสียงให้กับนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ ผู้สมัครสสเบอร์หนึ่ง พรรคก้าวไกลเขตสาม จังหวัดระยอง ช่วงโค้งสุดท้ายท่ามกลางประชาชนหลายพันคน ต่างใส่เสื้อใส่หมวกพรรคก้าวไกล จนสีส้มไปทั้งลานหน้าเวที นายพงศธรกล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่า กว่า ยี่สิบ วันที่ผ่านมา ต้องขอบคุณน้ำใจของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ชราที่ส่งกำลังใจให้ทุกรอยยิ้มจึงเป็นพลังให้กับพรรคก้าวไกล เดินหน้าสู้อย่างเต็มที่เพื่อแทนคำขอบคุณ ผมพร้อมแล้วที่จะทำเพื่อความเจริญของเขตสาม อำเภอแกลง อำเภอเขาชะเมา วันที่ สิบ กันยายนนี้เข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง จากนั้นนายพิธาขึ้นเวทีปราศัยท่ามกลางเสียงโห่ร้องต้อนรับดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณ ก่อนกล่าวว่าครั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งของระยอง เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของประเทศไทย เลือกตั้งอยากได้แบบไหน ต้องได้แบบนั้น เหลือเวลาอีกเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่จะประกาศให้โลกรู้แล้วว่า ในระบอบประชาธิปไตย ประชาชนไม่ใช่ตัวประกัน ไม่ใช่ตัวประกอบ แต่คือประภาคารที่จะบอกว่าประเทศเรานั้นจะเดินหน้าไปในทิศทางใด จากการลงพื้นที่หาเสียงพบว่าจังหวัดระยองเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย มีประชากรหลากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัย ฉะนั้นระยองจึงเป็นบ้านของทุกคน เลือกตั้งครั้งนี้ใกล้เข้ามาแล้ว ขอให้ช่วยเลือกพงศธรเบอร์หนึ่งให้ถล่มทลายเพื่อเปลี่ยนระยอง เปลี่ยนภาคตะวันออก เปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนโลกไปด้วยกัน เชื่อว่าเราทำได้ เพราะระยองคือก้าวไกล ก้าวไกลคือระยอง เราเป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นรองจากใคร จากคะแนนเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นประจักษ์ ครั้งนี้ถึงจะไม่ได้เข้าทำเนียบ แต่ถ้าก้าวไกลจะเข้าทำเนียบอีกครั้ง พิธาก็จะได้เป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด ท่ามกลางเสียงโห่ดังสนั่น ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ชวนชาวระยองเขตสาม ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมแจงขั้นตอนตั้งแต่เข้าคูหาจนหย่อนบัตร แปด กันยายน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกเอกสารเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดระยองประกอบด้วยอำเภอแกลงและอำเภอเขาชะเมาออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่ในวันที่สิบกันยายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ประกาศไว้หน้าหน่วยเลือกตั้งหรือตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ยื่นหลักฐานแสดงตนให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันตัวตนพร้อมลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยหลักฐานในการแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุก็สามารถใช้แสดงตนได้หรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรเช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐใบขับขี่หนังสือเดินทางหรือหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่แอปพลิเคชันไทยดีวงเล็บบัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน ดี แอล ที คิว อาร์ License หรือใบอนุญาตขับขี่อิเล็กทรอนิกส์และแอปพลิเคชันบัตรคนพิการอย่างไรก็ตามเมื่อไปใช้สิทธิ์ให้รับบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบพร้อมลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือขวาบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง โดยกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรเลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายในบัตรเลือกตั้งโดยสามารถเลือกผู้สมัครได้เพียงหมายเลขเดียว หากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครใดเลยให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใด เมื่อทำเครื่องหมายกากบาทลงในบัตรเลือกตั้งแล้ว ให้พับบัตรเลือกตั้งเพื่อมิให้ผู้อื่นทราบว่าลงคะแนนอย่างไรและให้นำบัตรเลือกตั้งนั้นใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองต่อหน้ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งความคืบหน้าพิเชษฐ์ชี้ชัดไม่ผิดสสข้าราชการเอาอาหารกลับบ้านถ้าประชุมเลิกเร็วดีกว่าเหลือทิ้ง เมื่อ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองเป็นประธานการประชุมโดยนายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหารือว่า ขอประธานพิจารณาและช่วยแก้ไขปัญหาเมื่อการประชุมสภาทุกวันพุธและวันพฤหัสในช่วงเย็นปรากฏว่าบริเวณห้องอาหารของสสเมื่อสสกลับกันหมด หรือบางคนไม่เข้าไปใช้บริการอาหารเย็นเจ้าหน้าที่จะจัดอาหารใส่ถุงให้สสนำกลับบ้านหรือให้แม่บ้านข้าราชการนำกลับบ้านเป็นอาหารที่ไม่มีใครบริโภคแล้ว โดยเป็นเรื่องปกติที่สสสามารถนำเอาอาหารกลับบ้านได้เพราะเหลือแต่ปรากฏว่าเมื่อ หก กันยายนที่ผ่านมาพฤติกรรมสสซึ่งเป็นสุภาพบุรุษถ่ายภาพสสสุภาพสตรีพรรคก้าวไกลและเอาไปโพสต์ในโซเชียลว่าลักลอบนำอาหารกลับบ้านเรื่องนี้ตนรับไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายจึงคิดว่าประธานสภาจะต้องกำชับในเรื่องของการบริหารจัดการในห้องอาหาร นายพิเชษฐ์ชี้ว่าเรื่องอาหารถือว่าไม่ผิดที่หลังจากเลิกประชุมแล้วสสจะเอาอาหารกลับบ้านและตอนนี้เรามีห้องส่วนตัวของสส อาจจะมีผู้ติดตามผู้ช่วยสสมาช่วยทำงานถ้าจะเอาอาหารไปที่ห้องสส ก็นำไปได้ เพราะก็กินกันอยู่แล้วและถ้าปิดประชุมก่อนสมมติปิดประชุมกระทันหันอาหารเหลือเยอะ ปกตินะจะเอาไปบริจาคตามหน่วยงานต่างๆแต่บริจาคเท่าไหร่ก็เหลือเน่าเพราะรับประทานไม่ทันไม่มีที่เก็บจึงคิดว่าไม่มีกฎหมายห้ามรับประทานในสภาหรือเอากลับบ้านจากนี้ไปถ้าตอนเย็นอาหารเหลือเจ้าหน้าที่ก็เอาใส่ถุงแล้วเอากลับบ้านกันไม่ใช่เฉพาะสสทั้งเจ้าหน้าที่ สามพัน คนเอาไปรับประทานที่บ้านเพราะเหลือก็เสียของจะเอาไปบริจาคผู้รับเหมาก็เหนื่อยที่จะขนไปตามที่ต่างๆฉะนั้นเรื่องอาหารถ้าเหลือก็ให้ใส่ถุงและให้เจ้าหน้าที่และสมาชิกเอากลับบ้าน และถ้าสมาชิกมีญาติมีทีมงานอยู่ในห้องก็หยิบเอาไปได้ เพื่อดูแลกันคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วนายพิเชษฐ์กล่าว ความคืบหน้าตีตกคำร้องกกต.ยันพงศธรผู้สมัครก้าวไกลมีคุณสมบัติลงเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยแพร่คำวินิจฉัยกกต.ยกคำร้องกรณีนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลแทนตำแหน่งที่ว่างถูกร้องกระทำการฝ่าฝืนพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา สี่สิบสาม ประกอบระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งสสข้อ แปดสิบแปด เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลกกต.เห็นว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลำดับที่ ห้าสิบสอง ตามประกาศกกต.ลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อในคราวเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ต่อมานายพงศธรยื่นหนังสือลงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงเจตจำนงต่อพรรคก้าวไกลเพื่อแสดงความประสงค์ไม่ยินยอมให้พรรคก้าวไกลเสนอชื่อเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรค โดยมีผลตั้งแต่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพรรคก้าวไกลมีหนังสือลงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งต่อประธานกกต.และประธานสภาผู้แทนราษฎรถึงการแสดงเจตนาไม่ยินยอมให้เสนอชื่อนายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ เมื่อนายพงศธรแสดงเจตจำนงเจตนายกเลิกการเสนอรายชื่อของตนเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเพื่อจะสมัครรับเลือกตั้งสสระยองเขตสามแทนตำแหน่งที่ว่าง ประกอบกับในการเลือกตั้งสสเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กกต.ประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายพงศธรมิได้เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเป็นผลให้สถานภาพการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อของนายพงศธรสิ้นสุดลงนับแต่กกต.ประกาศผลการเลือกตั้ง จึงไม่ถือว่านายพงศธรเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเทียบเคียงตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องพิจารณาที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลงที่ สี่ กันยายน หกหก ข้อเท็จจริงจึงรับฟังไม่ได้ว่านายพงศธรกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบสาม พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ แปดสิบแปด ตามคำร้อง ทั้งนี้การเลือกตั้งสสเขตสามจังหวัดระยองแทนตำแหน่งที่ว่างจะมีขึ้นในวันที่ สิบ กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยมีผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง สาม คน คือหมายเลขหนึ่งนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์พรรคก้าวไกล หมายเลขสองนายบัญญัติเจตนจันทร์พรรคประชาธิปัตย์และหมายเลขสามร้อยตำรวจตรีเรืองชัยสมบัติภูธรพรรคแรงงานสร้างชาติ